บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตาอินลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับมีพี่น้องถามคำถามมาว่า ทำไม ศาสนาอิสลามจึงห้ามมุสลิมรับประทานอาหารสัตว์ที่ตายเองนะครับทำไมถึงห้าม ประการแรกเริ่มเลยนะครับ สิ่งที่เป็นอาหารเนี่ย นั่นหมายรวมว่าอัลลอฮ์จะต้องกำหนด เช่น ห้ามกินเนื้อสุกรอย่างนี้นะครับห้ามสัตว์ที่ตกมาจากที่สูงลงมาที่ต่ำ ห้ามสัตว์ที่เชือดอื่นกล่าวนามอื่นจากอัลลอฮ์ และห้ามเรื่องของสัตว์ที่ตายเอง อุลามะได้อธิบายเรื่องนี้บอกว่า สัตว์ที่อัลลอฮ์บอกว่าที่ตายเองนั้นที่มุสลิมห้ามรับประทานเนื่องจากว่าสัตว์นั้นจะต้องมีความผิดปกติผิดปกติทางด้านภายใน มันถึงตายเองอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะติดโรคใช่ไหมฮะเราเคยมีเรื่องโรควัวบ้าโรคไข้หวัดนกมาจากสัตว์เหล่านี้สัตว์เหล่านี้ตายเองหรือทำให้ตายเองก็ตามนะครับมีมันมีเชื้อโรคอยู่เมื่อมีเชื้อโรคเนี่ยมุสลิมไปกินก็จะติดโรคนั้นฉะนั้นสัตว์แม้ว่าเราจะเลี้ยงมากับมือเองไก่เลี้ยงอยู่ในบ้านนะไก่เลี้ยงอยู่ตามที่เราเลี้ยงอยู่นะครับปรากฏว่าเช้ามาไก่ตาย เนี่ยนบีบอกว่าเนี่ยคือซากสัตว์คือไมตะให้เรานำไปฝังห้ามเอามากินโดยเด็ดขาดเพราะมันอาจจะติดเชื้อโรคนะครับทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือถ้าอย่างนั้นทำไมปลาเนี่ยมุสลิมถึงอนุญาตให้กินล่ะ ปลาเนี่ยไม่ว่าปลาที่มันเป็นไมตะที่มันตายหรือปลาที่ ยังไม่ตายก็ตามเนี่ยก็ซื้อมาแล้วก็มาทำให้มันตายแล้วก็กิน อันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอนุญาตให้เราบริโภคปลาที่อยู่ในน้ำแม้ว่ามันจะตายแล้วก็ตามเป็นสิ่งที่ศาสนาเนี่ยอนุญาตนะครับจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับ พอเรามาดูถึงปัจจุบันกว่าปลาเนี่ยที่อยู่ทางชายทะเลเนี่ยมาถึงเรานะครับจากที่ไกลๆเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในตู้นะครับแช่แข็งกว่าจะมาถึงเราถ้าศาสนาบอกว่าห้ามกินปลาตายหรือทหารทะเลที่ตายแล้วเนี่ยรับรองว่าคนที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือคนที่อยู่ไกลโพ้นจากทะเลเนี่ยคงไม่ได้กินปลาแน่ๆนะครับนี่คือความสะดวกง่ายดายของศาสนาฉะนั้นสัตว์ทะเลแม้ว่าจะตายแล้วก็ตามศาสนาอนุญาตให้ทานนะครับไม่เหมือนกับไมตะทั่วๆไปสัตว์ทั่วๆไปที่เขาตายเองนะครับสัตว์เหล่านี้ที่ตายเองนั้นอันนี้เป็นที่ต้องห้ามตามหลักการของอิสลามนะครับพี่น้องถามว่าสัตว์ทะเลนะครับคือว่าสัตว์ทะเลน้ำไม่ว่าจะน้ำเค็มหรือน้ำจืดก็ตาม นะครับที่มันอยู่ในทะเลหรืออยู่ในแม่น้ำอันนี้ทานได้ไม่ว่าจะจะตายแล้วก็ตามนะครับประเด็นต่อมานะครับพี่น้องถามบอกว่าเอ้าอาจารย์ ไอสัตว์สัตว์ที่อยู่บนบนพื้นดินเนี่ยเวลามันมีอะไรนะกรงเล็บหรือว่าเขี้ยวล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารนี่ห้ามทาน แล้วสัตว์ทะเลเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าปลาฉลามแบบนี้มันก็มีเขี้ยวของมันเนี่ยนะครับหรือว่ามีฟันของมันเนี่ยในการล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารอนุญาตไหม ต้องบอกกับพี่น้องว่า ปลาทุกชนิดนะครับที่กินแล้วไม่เกิดอันตรายต่อร่างกายเนี่ยนะครับในในน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็ตามนะครับอันนี้ทานได้หมดอันนี้ถือว่าเป็นตระกูลของปลาหรือสิ่งที่อยู่ในน้ำทะเล อะไรก็ตามที่อยู่ในทะเลนั้นทานได้ถ้าหากว่าไม่ทำอันตรายต่อร่างกายทานได้หมดปลาฉลามทานได้ไหมทานได้เพราะอะไรครับเพราะว่าการใช้เขี้ยว การใช้ฟันมันในการล่าสัตว์อื่นเนี่ยฮุกกลมเนี่ยเขาใช้ฮุกกลมบนพื้นดินนะครับแต่ว่าในทะเลนั้นไม่มีฮุกกลมเรื่องนี้ฉะนั้นถ้าอยากกินฉลามถามว่าศาสนาอนุญาตให้กินได้ไหมกินได้นะครับแต่เราจะกินหรือเปล่าหรือประเทศนั้นๆเขาห้ามกินห้ามล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกับอุลามะได้อธิบายเรื่องของจระเข้ จระเข้เนี่ยเขาตีความว่าเป็นสัตว์เป็นเป็นสัตว์น้ำหรือสัตว์บก ถ้าจระเข้เป็นสัตว์น้ำกินได้ครับแม้มันจะมีเขี้ยวก็ตามแต่มันฮุกกลมเป็นสัตว์น้ำอุลามะบอกว่าถ้ามันถูกฮุกกลมเป็นสัตว์น้ำอันนี้กินมันได้แต่ถ้าจระเข้ถูกฮุกกลมว่ามันเป็นสัตว์บกอันนี้กินไม่ได้เพราะมันมี เขี้ยวเล็บเขี้ยวแล้วก็เล็บล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารนี่เรื่องของหลักการของศาสนาก็มีการตีความอย่างนี้เพราะว่าอุลามะก็ให้ให้ให้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าจระเข้มันอยู่ในน้ำมากกว่าบนบกนั่นคือสัตว์น้ำถ้ามันอยู่บนบกมากกว่าในน้ำก็คือสัตว์บกนี่ก็เป็นการขัดแย้งของอุลามะแต่ที่ดีแล้วก็หลีกเลี่ยงเพราะว่ามันยังสงสัยอยู่นะครับก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
One, Fajr at the break of dawn, and two, Dhuhr at the time of noon, and three, Asr in the afternoon, four, Maghrib when the sun goes down, five, Isha in the night.